สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านตําแซ่บนะครับ อาจจะไม่เห็นชิปป้าย อยู่ที่พัทยาเหนือนะฮะ
ทำไม
ไม่น่าจะทันนะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
เป็นเบอร์โต๊ะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับ มาสั่ง
เอาปูม้าใช่ไหมแล้วเอาอะไร
ครับ
หมูยอไข่เค็มไหม
แล้วแต่หนูกินอันนี้แล้ว
พ่อหมูยอไข่เค็มไหม
ไม่ไม่ต้องเผื่อ
ไม่ต้องเผื่อใช่ไหมงั้นสั่งแต่มีปลาร้ามาเลย
หมูยอไข่หมูยอหมูยอไข่เค็มนี่คืออะไร
ก็อย่างโต๊ะนั้นนะคะมีหมูยอไข่เค็มอ่ะ
ได้ใช่ไหม
เอาไหมเอาแบบไม่ปลาร้า
อ่า
เออ
เอาแบบใส่ปลาร้าเลย พ่อจะได้กินได้
เดี๋ยวเอาพ่อเอาคอหมูย่างเอาอะไรไหม
อืมอย่างเงี้ยได้อยู่
โฟกัสไหมเนี่ย
เอาปีกไก่คอหมูอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
เดี๋ยวไปดูตอนอาหารมาเสิร์ฟ
แค่นั้นพอแล้วเราไม่กินเยอะ
เออเอา
เพราะ
เลยนะฮะ
แค่เนี้ย
เน้นข้าว
ไข่คิว
กินด้วยถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ครับ หนูมีช่องด้วย
อะไรนะ
หนูมีช่องด้วย
มีช่องตัวเองด้วย ต้องให้พี่พูดไหม
อะไรนะครับ
ต้องให้พี่พูดไหมหรือว่าไม่ต้องพูด
มีบทไหมคะให้มีบทไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่ต้องมีบท ให้ลองถ่ายก่อนจะช้า
โอ้ตัวแค่นี้มีช่องของตัวเองด้วยเหรอ
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ กุ้ง
เหลาปูม้า
อ๋อครับ โอเค
เหล่าปูมาพูดให้ถูกนะ
ครับเหลาปูมา
อย่าพูดชื่อเมนูร้านนี้ผิดนะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้หมูยอไข่เค็มครับ
ครับหมูยอไข่เค็ม
โกหก
ครับ ครับ อ่าพี่
ว้าวมาแล้วขอบคุณครับว้าวอันนี้ของใครที่เราไข่ของพ่อลูก
มาแล้ว โอ้ นี่ของหนู
แพทกินเผ็ดๆไม่
แพทกินไหมเนี่ย แพทกินไหม
โอ้โห
อันนี้คือเหล่าปูม้านะครับ
น่าน้ำมาแล้วขอบคุณครับ
ค่ะจ่ายเลยเหรอคะน้ำห้าสิบค่ะจ่ายเลยค่ะ
คุณพ่อสายเปย์ <laughs>
มองม่วงเลยพามาตี
ครับเดี๋ยวเราจะมากินโชว์นะครับ ตอนนี้เราจะมากินกันเลยนะครับ
อ่า ที่ถ่ายมุมไหนให้ลูกอ่ะ
อุ้ยมีไข่ด้วยเดี๋ยวแกะไข่ก่อนนะ
เขาเขาเขาถ่าย
อ่ะเดี๋ยวไปกินเลย
ทำคลิปอยู่เป็นไงคะ รสชาติ เผ็ดไหม กินได้ไหม
โอเคครับแต่ว่า
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากครับเค็มๆมาลองกินนี้กัน
กัดเลย หยิบแล้วกัดโชว์เลย
อืมอร่อยมากครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนี่นะครับไข่เค็มอร่อยไข่เค็มไม่ค่อยเค็มมันๆ
มันมัน
อร่อยครับ
และอันนี้ปลาร้ากับไม่ปลาร้ามันต่างกันยังไง รสชาติต่างกันยังไง
อันนี้มันจะออกเค็มๆครับ อันนี้จะไม่ค่อยเค็มก็อร่อย
อร่อย
ก็ เดี๋ยวเราไปลองกินของย่างเลย อันนี้ใช่ไหมเออรสชาติเหมือนแคบหมูเลยอะ
ไปซื้อสักครั้งเลยนะใกล้กับใส่ไว้สองถังเลย
อร่อยมากครับโอเคครับ ก็
เดี๋ยวขอกินก่อน
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเลยครับ ขอกินก่อนครับ เออปูเต็มจาน คำนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นอันนี้ฮะเพราะไม่กล้าแย่งน้อง ให้สิทธิ์ทุกอย่าง โอ้ยอิ่มมาก เดี๋ยวกลับบ้านไปขี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย